ขออนุญาตเถอะเดี๋ยวจับตาดู มันก็ชัดเจนแล้วนะว่ากรณีของพรรคเพื่อก้าวไกลที่เสนอเรื่องนิรโทษกรรม ซึ่งต้องการให้รวมคดีหนึ่งหนึ่งสองด้วย
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
จะถูกปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง
ค่ะ
ผมฟันธงอย่างนั้นละ ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่คุณชัยธวัชไปพบ ก็คือพุทธอิสระ
พุทธอิสระ
หรือคุณสุวิทย์ทองประเสริฐ
ค่ะ
จากอดีตกปปสแกนนำ นั่นก็ชัดเจนใช่ไหม นอกเหนือจากนั้น ในส่วนของเพื่อไทยหลายคนก็พูดตรงกันว่าถ้าไปแตะผู้ต้องหาในคดีหนึ่งหนึ่งสอง ทำไม่ได้เพราะไม่ต้องการที่จะจุดชนวนความขัดแย้งถูกไหมน้องไว้
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่ง คุณวรชัยเหมะเมื่อวานนี้บอก คือ มันต้องเอาไป พูดคุยกันให้ครบถ้วนกระบวนความก่อนรวมถึงมาคุยกับพรรคเพื่อไทยถึงหลักการและเหตุผล แต่เมื่อยังไม่ได้มีการพูดคุยประสานจู่ๆจะมาบอกให้สนับสนุนได้อย่างไร ถ้ายังไม่อยากให้กฎหมายถูกทำแท้ง ต้องเดินสายออกมา เอาเขาเรียกว่าเดินสายพบปะพูดคุยให้ได้ข้อสรุปซะก่อน ขณะที่อดิศรเพียงเกษนี่ว่ายังไงประธานวิป
บอก ยังไม่ได้รับการประสานติดต่ออะไรมาจากพรรคก้าวไกลค่ะที่จะคุยเรื่องนี้คือจริงๆแล้วไม่มีปัญหาคุณอดิศรบอกวิปรัฐบาลพร้อมจะเจรจาพร้อมสนับสนุนร่างกฎหมายที่ได้รับการบรรจุเอาไว้ในระเบียบวาระ
อืม อืม
แต่ส่วนตัวเห็นว่าที่คุณชัยธวัชไปพบกับนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือพุทธอิสระอดีตแกนนำกปปสเนี่ยคุณอดิศรบอกดูแล้วไปเหมือนแบบหลบๆซ่อนๆจนตอนนี้ได้ฉายาไปแล้วว่าชัยธวัชวัดอ้อน้อย
อืม
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณอดิศรบอกนายสุวิทย์สร้างความเจ็บช้ำให้กับพรรคเพื่อไทยไม่น้อย คนผู้นี้ เดี๋ยวนะคะจะจาม
อืม รู้เช่นเห็นชาติกันอยู่ว่าทำให้เกิดความรุนแรงคุณอดิศรบอกว่าแม้จะพยายามลืมแต่ลืมไม่ลง
ค่ะ ดังนั้นการจะคิดโน้มน้าวให้ทุกพรรคในสภาและสวมาร่วมสนับสนุนเนี่ยอยากจะให้พรรคก้าวไกลทำแบบเปิดเผย
อืม
ไม่ใช่ว่าแอบไปพบใครไม่อยากจะให้เรื่องการออกพรบนิรโทษกรรมกลายเป็นภาพหลอนหรือภาพซ้อนเหมือนการจัดตั้งรัฐบาลพรรคก้าวไกลที่สุดท้ายก็ทำไม่สำเร็จ
โดยคุณอดิศรระบุว่าที่ผ่านมาเพื่อไทยถูกกระทำมาเยอะ
เราถูกทำมาเยอะเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยยังไงก็ต้องไม่มีประเด็นเกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองค่ะ
อืม
นี่มันเป็นปัญหาสำคัญตั้งแต่ตอนการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยดังนั้นมันเป็นนัยยะที่รู้อยู่แล้วว่ายังไงทุกพรรคเขาก็ไม่เอาด้วย
อืม ขณะที่คุณสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภา
บอกเลยว่าจริงๆตัวคุณสมชายสนับสนุนหลักการปรองดองนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองนะคะแต
อืม่
ต้องไม่เกี่ยวกับสามคดีความมั่นคงนั่นก็คือหนึ่งคดีทุจริตสองคดีอาญาร้ายแรงและสามคดีความผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองค่ะ
อืม
บางพรรคเอามาเคลื่อนไหวเป็นนโยบายจะแก้กฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเสร็จแล้วก็มาอ้างเหตุเพื่อจะนิรโทษกรรมถือเป็นการเขียนกฎหมายเพื่อช่วยในสิ่งที่ตนเองกระทำความผิดดังนั้นยืนยันในมุมสวสมชายไม่เห็นด้วย
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ่ะแล้วก็คาดการณ์ว่าสว จะเป็นอย่างนั้นไหม
สวส่วนใหญ่ก็น่าจะไม่เห็นด้วยค่ะ
อ่ะซึ่งก็แน่นอนถึงแม้ว่าคุณชัยธวัฒน์จะบอกอย่างที่บอกอันนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งในรอบสัปดาห์
ค่ะ
เพราะว่าธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกับแกนนำอดีตอนาคตใหม่สละสิทธิ์
เออ แสดงแสดงจำนงว่าจะไม่รับสิทธิ์จากพรบฉบับนี้
อืม
ค่ะ
อ่ะ